ผัดกะเพราเครื่องในจ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่เด้อจ้า เมนูมื้อนี้จ้า
พอแล้ว พอแล้ว มิ้น
ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ผักเด้อจ้า ใส่ใบกะเพราจ้า คนจักหน่อยจ้ะ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อจ้ะ ยายกินนำ ยายกินด้วยก็เลยไม่ทำเผ็ด ตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ เลิกงานมาก็มาเฮ็ดกับข้าวจ้า กับข้าวไว้ให้เด็กน้อยจ้ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สจ้า บัดนี้ก็สิตักใส่จานจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดเครื่องในไก่จ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่จ้าพี่น้อง แซ่บนำกันจ้า